สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดเวทีประชุมบูรณาการขับเคลื่อน วาย เอส ดี เอ็น สมุทรปราการและคืนข้อมูลวิจัยพฤติกรรมสุขภาวะสี่ด้านและวิจัยความชุกปัจจัยเสี่ยงสุขภาพสำนักงานกองทุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการประชาคมสร้างเสริมสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการ สคลหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการและมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมจัดเวทีประชุมบูรณาการขับเคลื่อน วาย เอส ดี เอ็น สมุทรปราการคืนข้อมูลวิจัยพฤติกรรมสุขภาวะสี่ด้านและวิจัยความชุกปัจจัยเสี่ยงสุขภาพภาคีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้สถานการณ์แผนกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ดำเนินงานและยกระดับเครือข่ายเยาวชน วาย เอส ดี เอ็น สมุทรปราการเครือข่ายเยาวชนภาคประชาชนสมุทรปราการณแคนวัดฮอชั้นหนึ่งโรงแรมบลูฮิปโปซอยแบริ่งสามสิบสี่ถนนสุขุมวิทร้อยเจ็ดตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพิธีกรดำเนินรายการนายวันชนกทองใบผู้ช่วยผู้ประสานงานแผนงานนโยบายสาธารณะสคลโดยมีนายวิษณุศรีทพงศ์ผู้จัดการแผนงานนโยบายสาธารณะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์พรหมฉลวยมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการนายทิติภัทรสิทธิกิจภาคประชาชนสมุทรปราการนายคเนศกมลพันธ์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการอาจารย์สุรเชษฐ์โพอ่อนเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการสคลว่าที่ร้อยตรีชัชวันนุชลำยองผู้อำนวยการสำนักงานกกทจังหวัดสมุทรปราการนายขวัญเมืองอยู่นานประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกะปิคลองด่านชุมชนสามและภาคีเครือข่ายองค์กรต่างๆเข้าร่วมกิจกรรม
ไม่ได้รับการสนับสนุนจริงจังจากภาครัฐในพื้นที่
เนี่ยหลาย ๆ ท่านจะเห็นว่าจะมีทั้งในเรื่องของ บางส่วนที่ เน้นไปเรื่องของว่าปัญหาส่วนหนึ่ง
กลุ่มงานของหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มนึงก็คือสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้ภาคีสสนะครับคือการสนับสนุนของสสนะครับทีนี้คือกลุ่มงานยุทธศาสตร์ที่เป็นข้อมูลนะครับในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีจำนวนประชากร
ของ สุขภาวะสี่ด้านนะครับสังคมนะครับจิตใจนะครับเรื่องของร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของสติปัญญานะครับแล้วก็ปีนี้พิเศษเราเพิ่มในเรื่องของการประเมินเรื่อง
ที่เช่น ฟุตซอลเนี่ยเป็นรายการใหญ่เนี่ยที่
มีความสูงมากกว่าคนที่คนที่ไม่ใช้นะครับ
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เวที คืนข้อมูลนะครับมีน้องๆที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับไปชวนกันศึกษาข้อมูลเรื่อง พื้นที่เสี่ยงพื้นที่สร้างสรรค์แล้วก็ความชุกของปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะครับวันนี้หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็น้องๆในชุมชนในพื้นที่เนี่ยก็มารับฟังข้อมูลกันนะครับก็ในเวทีก็มีการ คืนข้อมูลที่ไปเก็บมานะครับเพราะว่าเราพบว่าระยะหลังเนี่ยพื้นที่เสี่ยงกับพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ย ดูเหมือนว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชากระท่อมบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่แพร่ระบาดมากนะครับไม่รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผับบาร์หรือว่าพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการทำผิดนะครับก็คาดหวังว่านะครับสสสเครือข่ายงดเหล้าคาดหวังว่านี่จะเป็นจุดตั้งต้นนะครับในการที่จะชวนนะครับหน่วยงานทั้งประเทศช่วยกันขยับนะครับเพื่อแทนแทนที่เราจะไป ลุ่มหลวมกับอบายมุขหรือปัจจัยเสี่ยงที่กำลังเพิ่มนะทิศทางของรัฐนโยบายรัฐเนี่ยนะครับใช้โมเดลของสมุทรปราการที่กำลังศึกษาข้อมูลเป็นฐานแล้วก็มาปิดจุดอ่อนพัฒนาเด็กเยาวชนด้วยกันครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย